จ้ะ ยอดอย่างสวยเลยเนี่ย อันนี้หวกด้วยจ้ะหวก ลูกกบ เยอะมากเลยจ้ะ
Couple.
น่าจะเป็นลูกพุ่งมากกว่าไหม
There's a big hole. Hold you so I so I can get up.
Allora, facciamo anche noi.
Che bello! There are so many cattle.
หวกด้วยจ้ะหวก ลูกกบ เยอะมากเลยจ้ะ
Cattle. Cattle. Ow.
Bronson, what is it?
What?
What is it?
Cattle.
เจลูกกบ
Let's go, cattle.
มานูก็ไม่เชียร์มันตอนนี้
There's a many cattle. Hey.
ไม่ใช่ถ่ายแล้วลืม
อันนี้หน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะ ยอดยาวเลยพี่เมย์เก็บสั้นหรือเก็บยาว
เก็บเออประมาณยาวๆพอหน่อยได้
เอามาเก็บเอา
อันนี้
ได้เยอะอยู่นะเจ๊เนี่ย
อ่า ได้แล้ว <laughs> นู่นไปนู่นอีกแล้วชี้แล้วป๊าป๊าชี้แล้วมัน
หน่อไม้ฝรั่ง It's hard to see you know. นี่เนาะจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งอ๋อ look like somebody already took it.
Took some, yeah.
Yeah. มีคนเก็บไปก่อนพี่เมย์แล้วเนี่ย เหลือยอดนึงเนี่ย
Here's another one.
เนี่ยพี่เมย์
คนที่ปลูกก็คือเขาเก็บเล่นๆแล้วไม่คิดจะเก็บจริงอ่ะ
อันนี้อีกยอดหนึ่งแล้วจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งป่า
อันนี้กะเพราป่านี่ เห็นไหมคะ เอาไปผัดอร่อย
กะเพราป่า
ดูดอกนี่เห็นไหม เออ
นี่นอกจากเป็นต้นไอ้ที่ หน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะ จอดอย่างยาวเลยเนาะจ้ะนี่ นี่ นี่น่าจะยอด นี่นะจ๊ะ ยอดอย่างสวยเลยเนี่ย อันนี้ยอดอย่างสวยเลยเนี่ย เยอะเลย
เป็นกอเลยใช่ไหมเก็บได้ยัง
โอเค
Mom,
yes
I want the quarter.
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เนี่ยข้างล่าง
แปด เก้า ขาดอีกหน่อนึง
<laughs> กอนี้เก้ายอด
อยู่ไหนอะ ขาดอีกหน่อนึง หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ